วันเจน
นิดนึงค่ะ
ตะวันอะ
แม่โดนท้วงมาว่า แม่เข้าใจผิดแม่ลืม
พระอาทิตย์ Sun the sun
ครั้งที่แล้วหมูเกาหลีมันไม่ได้ชุดละ 150ชุดละ200ค่ะ
sun
แล้วลืมแต่ว่า ก็ตามสัญญาก็คือจัดไว้ให้แล้ว ของที่สั่งก็คือ เบนซ์10ชุดอะไรนะเจ10ชุดยะ10ชุดแล้วก็ของยะ2 5ชุดแล้วก็ของ ดุนที่เป็นอิสลามเนี่ยจัดยกถาด
สมองมันมีนิดเดียวแล้วนะเป็นลมหมด
ตรวจงานให้พ่อนะ ตรวจงานช่วยพ่อนะ
นิดเดียวไม่มีสาระเลย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ว่า ตรงนั้นไม่มีสาระไอ้นี่มีสาระใหญ่เลย
อะไร
ไม่รู้ เอาเราไปกินน้ำกันไหมเนี่ย
สู่จุดหมายเดียวกัน เป็นคนทั้งทีควรให้มีประโยชน์ บ้านเมืองของเราควรรุ่งโรจน์เท่าทาน อย่ามัวละเลยความสุขส่วนตัวเห็นเป็นสำคัญชีวิตคนสั้นนิดเดียว มืดมัวเด่นดีเพียงใด ร่ำรวยหรือเห็นใจ อับจน ไม่มีวันพ้น ความตาย สู่จุดหมายเดียวกัน เป็นคนทั้งทีควรให้มีประโยชน์ บ้านเมืองของเราควรรุ่งโรจน์เท่าทาน อย่ามัวละเลยความสุขส่วนตัวเห็นเป็นสำคัญชีวิตคนสั้นนิดเดียว ก็ขออวยพรนะครับให้ผู้ที่เกิดวันนี้แล้วก็วันอื่นๆด้วยนะ จงพบแต่ความสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทั้งกายและใจ ก็ขอฝากว่า ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน จงดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทเถิดเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เกิดมาต้องพึ่งพากันครับ
ต่อไปเพลงที่สองเนาะ
ไม่เห็นแก่ตัว เกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนและดีถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญแม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรี เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดีถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนใครทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร อย่างมงายโลภหลง เพราะคงจะเกิดลำเค็ญ สร้างบุญพระท่านคงเห็น ลมเย็นพ้นความกังวลถึงวิบัติขัดสนผลบุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจไม่ต้องไปกังวลถึงจะมีจะจนเกิดกุศลดลใจ
วันนี้หล่อเป็นพิเศษ
ขอบคุณนะครับจากชัย มาลาทอง เกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนและดีถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญแม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรี เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดีถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนใครทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร อย่างมงายโลภหลง เพราะคงจะเกิดลำเค็ญ สร้างบุญพระท่านคงเห็น ร่มเย็นพ้นความกังวลถึงวิบัติขัดสนผลบุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจไม่ต้องไปกังวลถึงจะมีจะจนเกิดกุศลดลใจ
ไม่ใช่ไล่กูนะ
ก็ถือว่าเป็นการอวยพรวันเกิดให้ศิษย์ตัวเองนะ
อ้าว นู่น
ก็จะนำมิวสิกชุดนี้ไปให้คุณแม่ดูด้วยในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับชัดชัย มาลาทองนะฮะเดี๋ยวปิดคลิปไว้หน่อยเดี๋ยวจะให้ถ่ายคลิป